พลพรรคนักปรุง
เหตุผลในการทำอาหารมันมีอยู่มากมายครับสำหรับพลเนี่ยเหตุผลที่ดีและสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพที่ดี สุขภาพที่ดีเนี่ยครับเราเป็นคนกำหนดเอง นอกจากการพักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกายแล้วเนี่ยอีกหลายสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นในครัวทั้งนั้น เชื่อผมเถอะครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ เวลาที่พลไปเจอกับแฟนๆรายการนะครับหลายๆ ครั้งคนก็จะชอบถามว่าแม่ทำอาหารแล้วยังไงถึงไม่อ้วน ก็กินให้พอดีสิครับ อย่ากินให้มันเยอะเกินไป เรื่องอาหารการกินเป็นเรื่องที่สำคัญครับ เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง อย่างเมนูที่พลจะนำมาฝากในวันนี้นะครับ เมนูแรกเนี่ยเป็น ทอดมันสไตล์ฝรั่งที่เขาเรียกกันว่าฟริตเตอร์ แม้ว่าจะเป็นเมนูทอดแต่รับรองครับว่าดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนครับ สำหรับฟริตเตอร์ตัวนี้นะครับเราจะรับประทานกับซาลซ่ามะเขือเทศที่มันมีกลิ่นอายอะไรแบบไทยๆเพราะว่าพลจะใส่ส่วนประกอบของใบมะกรูดซอยหอมๆลงไปด้วยครับวิธีการทำแสนง่ายดายครับเราหั่นมะเขือเทศเชอรี่ให้เป็นชิ้นเล็กๆหลังจากนั้นก็สับกระเทียมให้ละเอียดซอยหอมแดงบางๆซอยใบมะกรูดแล้วก็นำทุกอย่างใส่ลงในชามผสม ตามด้วยน้ำมันรำข้าว2ช้อนชาน้ำมะนาวเล็กน้อยเกลือนิดนึงเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีครับสำหรับตัวฟริตเตอร์ของเรานะครับเราจะใช้ข้าวโพดดิบแบบนี้นะฮะเราใช้ทั้งหมด320 กรัมนะครับ เอาละครับ320 กรัมนะฮะ สำหรับตัว corn fritter ของเราเนี่ยนะครับวันนี้เราจะสร้างความโดดเด่นเราต้องหาแบบ ส่วนประกอบที่กัดเข้าไปแล้วอร่อยเลยแล้วรสค่อนข้างจัดนิดหนึ่งนะครับวันนี้พลเลือกเป็นมะกอกครับมะกอกเนี่ยเขาจะมีทั้งเขียวมีทั้งดำนะฮะแต่วันนี้เหตุผลที่ผมเลือกเป็นมะกอกดำเพราะว่าเขาสุกกว่ามะกอกเขียวดังนั้นเขาจะมีเนื้อที่ firm กว่าน้ำน้อยกว่าเวลาที่ไปทอดเนี่ยครับผลลัพธ์ที่ได้มันจะออกมาดีกว่ามะกอกเขียวนะครับเราใช้ทั้งหมด80 กรัมนะฮะอันนี้ผลก็ตวกออกมาแล้วในขณะเดียวกันก็ต้องซอยเป็นชิ้นเล็กๆครับ ใส่ลงไปรวมกันนะครับต้นหอมผักชีเนี่ย2ช้อนโต๊ะนะครับ ผักชีนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับเดี๋ยวเรา mix ในชามก่อนนะครับเกลือเราใช้อยู่ที่ครึ่งช้อนชานะครับ ผงฟูใช้อยู่ที่1ช้อนชานะครับและนอกนั้นนะครับก็จะเป็นส่วนประกอบของเหลวนะฮะเรามีนมนะครับ มีน้ำมันรำข้าวน้ำมันรำข้าว1ช้อนโต๊ะมีซอสพริกนะครับวันนี้ผมใช้เป็นตาบาสโกซอสพริกตาบาสโกก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันมีไข่ไก่นะครับ นะฮะ รวมทุกอย่างลงไป โอเคใช้ได้แล้วครับผม รวมกับตัวข้าวโพดของเรานะฮะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมลงทอดแล้วครับและแน่นอนครับว่าในเรื่องของการทอดนะครับผมมั่นใจน้ำมันรำข้าวครับเพราะว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยเขามีจุดเกิดควันที่สูงนั่นก็คือว่าสามารถทนความร้อนได้สูงนั่นเองนะครับนอกจากนั้นยังมีสารธรรมชาติอย่างไฟโตสเตอรอลซึ่งช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลด้วยนะครับวันนี้พลแบบว่า มี ring เพื่อที่จะทำให้เขามีฟอร์มนิดหนึ่งนะครับก็ชิ้นหนึ่งก็ประมาณสัก ครึ่งถ้วยตวงได้ฮะ พอเขาขึ้นรูปได้แล้วนะครับเราก็ถอดริงออกได้ฮะ มาทำชิ้นใหม่ครับ ทอดให้สุกดีนะครับ corn fritter ของผมเนี่ยขนาดจะใหญ่นิดนึงดังนั้นใช้เวลาในการทอดเล็กน้อยนะครับประมาณ 4-5 นาทีครับ ผมจะเสิร์ฟกับครีมเปรี้ยวนะฮะ พร้อมด้วยซอลซ่าที่เราได้ทำไว้ครับ ว้าว น่ารับประทานไหมครับ จะทานเป็นของว่างอาหารเช้าหรือจะเป็นบรันช์ง่ายๆก็ได้นะครับ
พลพรรคนักปรุง